บารมีหลวงปู่ทองปัญญา คุ้มครองข้าด้วยใจศรัทธาพญาครุฑเก้าปีกโบยบินมา เปิดโชคลาให้ข้าปลดหนี้สิน หลวงปู่ทองช่วยชี้นำทางพญาครุฑนำพาแสงสว่าง ให้ค้าขายร่ำรวยดังคำพร เป็นเศรษฐีราชาโชคยิ่งใหญ่ ศิลกุมภัยปัดเป่าร้ายล้างอาธรรมให้หายดับสูญไป พญาครุฑบันดาลด้วยเมตตาให้โชคดีทวีทรัพย์นับไม่ถ้วน หลวงปู่ทองช่วยชี้นำทางพญาครุฑนำพาแสงสว่าง ให้ค้าขายร่ำรวยดังคำพร เป็นเศรษฐีราชาโชคยิ่งใหญ่ ขอจิตตั้งมั่นพอหลวงปู่ข้า บารมีเมตตาพญาครุฑคู่ฟ้า ชีวิตพ้นทุกข์สุขยั่งยืน บุญนำทางไปไม่ลืมพระคุณ หลวงปู่ทองช่วยชี้นำทางพญาครุฑนำพาแสงสว่าง ให้ค้าขายร่ำรวยดังคำพา เป็นเศรษฐีราชาโชคยิ่งใหญ่
ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความรู้เรื่องดวงทำนายดวงและเคล็ดลับการแก้ดวงเพื่อแบ่งปันไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันใดและไม่มีกลุ่มเข้าห้องเข้าบ้านใดๆอย่าหลงเชื่อบุคคลต่างๆที่แอบอ้างขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดแชร์ ที่เพจจริงเท่านั้นเพจจริงคนติดตาม 200,000 กว่าและ 40,000 เพจอาจารย์ต้นสาริกางิ้วดำและเพจน้องคาเมลให้โชคเงินล้าน ระวังบุคคลแอบอ้าง ของอาจารย์ไม่มีขายหวยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันไม่มีการเข้ากลุ่มเข้าบ้านเพื่อเอาแนวทางระวังคนแอบอ้าง และไม่มีการแจกรางวัลใดๆทั้งสิ้น และระวังบุคคลแอบอ้าง นั่นคือมิจฉาชีพของอาจารย์เป็นบริษัทอรุณทรยิ่งเจริญทรัพย์และบริษัทมหิสาจินเรืองทรัพย์จำกัดเท่านั้นขอบพระคุณครับ